แต่ในการสอนเนี่ย ถ้าจะให้ปลูกฝังเนี่ยผมเห็นพระอาจารย์เนี่ย พูดตรงเลยนะครับทีนี้จะทำยังไงให้ คนเรา ตั้งแต่เด็กในการปลูกฝัง โดยเฉพาะธรรมะในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะดำเนินชีวิตตั้งแต่เริ่มแรกเป็นการปลูกฝังเขาเลยเนี่ยผมผมผมอยากได้ที่ให้แต่ละ วัดหรือแต่ละอะไรเงี้ยจะทำได้ยังไง ครับ
ทำได้ยาก ไม่มีบังเอิญเหมือนอีนี้เลยกลับมาเลย เราไม่สามารถที่จะถ้าไม่มันไม่มีนิสัยที่จะเข้ามาหาเรา พระพุทธเจ้าเรื่องเมื่อเรื่องว่าสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ หนึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้สองความสื่อวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้สามปัญญาให้กันไม่ได้ สี่ ไม่มีอะไรบังเอิญ เข้าใจไหมแล้วส่วนมากเราอยากไปเปลี่ยนแปลงเขาเห็นไหม รู้ไหมเราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน เราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเองเองก่อนได้ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเขาจะเดินตามเราเองไม่เดินตามก็ช่างหัวมัน เข้าใจไหม สิ่งที่เราทำต่างหากมันจะเป็นบทพิสูจน์ให้เขามาเห็นเองวัยรุ่นก็มาหาหลวงตา เข้าใจไหม นี่ไม่อยากพูดเดี๋ยวมันจะไปอีกอีเนี้ยเดี๋ยวจะไปบวชชีกูยุ่งอีก